สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน มาพบกับคุณครูธิดาพรมาลัยรุ่งเรืองกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในส่วนของอธิบายเพิ่มเติมความรู้ ทบทวนตัวสะกดกันค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปทบทวนเกี่ยวกับตัวสะกด แล้วก็ฝึกอ่านคำที่ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนมาตราตัวสะกดกันก่อนดีกว่านะคะ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้นักเรียนร้องกัน เราไปร้องเพลงสนุกด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
เป็นไงคะนักเรียน จากที่นักเรียนได้ร้องเพลงสนุกสนุก นักเรียนพอจะสรุปได้ไหมคะว่ามาตราตัวสะกดของเรานั้นมีอยู่กี่แม่ด้วยกัน ในมาตราตัวสะกดของเรานั้นมีทั้งหมดเก้าแม่ด้วยกันค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละแม่จากที่เราร้องเพลงเมื่อกี้เนี่ย แต่ละแม่มีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันทีละแม่เลยนะคะ แม่ที่หนึ่งเลยคือแม่กอกานะคะ แม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าปลา เวลา ชัยโย แม่ที่สอง แม่กลม แม่กลมก็คือคำที่มีมอม้าสะกดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ล้ม งาม แต้ม แม่ที่สามแม่กง แม่กงก็คือคำที่มีงองูสะกดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากุ้ง กางเกง นะคะ โกงกาง มีงองูสะกดนะคะ ส่วนแม่ที่สี่ก็คือแม่เกย แม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์สะกดใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหอย บ่าย กล้วยนะคะ ต่อไปมาดูแม่ที่ห้านะคะ แม่ที่ห้าก็คือแม่เกิลนะคะ แม่เกิลก็จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีวอแหวนสะกดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกาว หิว แถวนะคะ ต่อไปแม่ที่หกแม่กก แม่กกจะเป็นคำที่มีตัวสะกดหลายแม่นะคะ ตัวที่สะกดก็อย่างเช่นค่ะ ตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ เช่นคำว่านก นออกกอนกนะคะ ลอเอขอเลข และก็คำว่าเมฆ ซึ่งสะกดด้วยคอระฆังนะคะ เอ่อ แม่แม่ที่เจ็ดนะคะ แม่กบ แม่กบก็จะมีตัวสะกดหลายตัวเหมือนกันนะคะ มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภานะคะ เป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าจับ คำว่าภาพ คำว่ายีราฟนะคะ ส่วนแม่ที่แปดก็คือแม่กลนั่นเองนะคะ แม่กลก็มีตัวสะกดหลายตัวเหมือนกันนะคะ มีตัวอะไรบ้างเราไปดูนะคะ มีนอหนู มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬานะคะ ยกตัวอย่างคำว่าดิน นอหนูสะกดนะคะ คำว่าบุญคุณ ยอหญิงกับนอเนนสะกดนะคะ ปลาวาฬ ลอจุฬานะคะ นี่แม่กลนะคะ ต่อไปแม่สุดท้ายก็คือแม่กดนะคะ แม่กดก็คือคำที่มีตัวสะกดใน ตัวเหล่านี้นะคะ คือดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอพุเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี แล้วก็สอเสือนะคะ ตัวอย่างคำก็อย่างเช่นคำว่าคัด สะกดด้วยดอเด็ก ก๊าซ สะกดด้วยสอโซ่ และก็ประกาศ สะกดด้วยสอศาลานะคะ เราก็ทบทวนมาตราตัวสะกดครบทั้งเก้าแม่แล้วนะคะ ในลำดับต่อไปคุณครูก็จะพานักเรียนไปฝึกอ่านคำกันนะคะ อ่าเราจะมาฝึกอ่านคำที่ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดกันค่ะ แต่ว่าในการอ่านครั้งนี้คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยสังเกตรูปสระไปด้วยเลยนะคะว่าคำแต่ละคำผสมด้วยรูปสระอะไรบ้าง แล้วเมื่อมันไม่มีตัวสะกดมันจะอ่านว่าอย่างไร แล้วเมื่อมีตัวสะกดจะอ่านว่าอย่างไร แล้วรูปสระจะเปลี่ยนไปหรือไม่นะคะ ลองดูกันนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มฝึกอ่านคำที่ไม่มีตัวสะกดแล้วก็คำที่มีตัวสะกดกันเลยนะคะ เรามาดูคำแรกกันก่อนเลยนะคะคำที่ไม่มีตัวสะกดคำแรกคือคำว่าขา ขาผสมด้วยตัวขอไข่ กับ ขอไข่นะคะกับสระอา เราสะกดได้ว่า ขอ อา ขานะคะ ต่อไปคำที่มีตัวสะกด คำนี้คือคำว่าข้าง ข้างมีขอไข่ผสมกับสระอา งองู และไม้โท นะคะและไม้โท เราสะกดได้ว่าขอ อา งอ ขาง ไม้โท อ่านว่าข้างนะคะ คำต่อไป คำนี้คือคำว่าขาดนะคะขาดมีขอไข่ผสมกับ สระอาและก็ดอเด็กนะคะ เราสะกดได้ว่าขอ อา ดออ่านว่าขาดนะคะขออาดอขาด ต่อไป คำที่ไม่มีตัวสะกดตัวต่อไปคือคำว่าตินะคะ คำว่าติมีตอเต่า ผสมกับสระ อินะคะผสมกับสระอิ สะกดได้ว่าตออี ตินะคะตออีติ ต่อไปคำที่มีตัวสะกดคำว่า ติง ติงมีตอเต่าผสมสระอิและก็งองูนะคะเราสะกดได้ว่าตอ อี งอติง นะคะอ่านว่าติงนะคะนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะนักเรียนจะได้อ่านได้หนังสือได้เก่งนะคะ ต่อไปคำที่มีตัวสะกดคำนี้อ่านว่าติดนะคะ ติดมีตอเต่า ผสมอยู่กับสระอีแล้วก็ดอเด็กนะคะ เราสะกดได้ว่าตอ อี ดอ ติดนะคะ คำนี้อ่านว่าติดนะคะตออีดอติด อ่านักเรียนสังเกตนะคะสระอีไม่มีตัวสะกดสระอีมีตัวสะกดสระอีมีตัวสะกด เราก็ยังเห็นรูปสระอีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ อ่าเราไปดูคำต่อไปกันบ้างนะคะ ต่อไปคำที่ไม่มีตัวสะกดคำนี้คือปีนะคะปีมี ปอปลา ผสมกับสระอีนะคะเราสะกดได้ว่าปออี ปีนะคะปออีปี คำต่อไป คำนี้คือคำว่า ปีนนะคะปีนมีปอปลา ผสมกับสระอีแล้วก็นอหนูนะคะเราสะกดได้ว่าปอ อี นออ่านว่าปีนนะคะ ต่อไปคำว่าปีกนะคะปีกมีปอปลา ผสมกับสระอีและกอไก่นะคะเราสะกดได้ว่าปอ อีกอ ปีกนะคะอ่านว่าปีก ไปดูคำต่อไปนะคะ อ่าคำที่ไม่มีตัวสะกด คำนี้อ่านว่าหึนะคะคำว่าหึมีหอหีบผสมอยู่กับสระอึนะคะผสมกับสระอึเราสะกดได้ว่าหอ อึ หึนะคะหออึหึ ต่อไปคำนี้มีตัวสะกดอ่านว่าหึงนะคะคำว่าหึงมีหอหีบ ผสมกับสระอึและก็งองูนะคะ เราสะกดได้ว่าหอ อึ งอหึงนะคะหออึอ่านงออ่านว่าหึงนะคะหออึงอหึง ต่อไป มีตัวสะกดคำนี้คำว่าหึมนะคะ หอหีบผสมกับสระอึ แล้วก็มอม้าและไม้เอกนะคะเราสะกดได้ว่าหอ อึ มอ หึมไม้เอก หึมนะคะหออึมอหึมไม้เอกหึมนะคะ อ่ะนักเรียนสังเกตนะคะรูปสระอึสระอึมีตัวไม่มีตัวสะกดสระอึมีตัวสะกดสระอึมีตัวสะกดก็ยังเห็นรูปสระอึเหมือนเดิมนะคะ ไปดูคำต่อไปนะคะ คำไม่มีตัวสะกดคำแรกคำนี้ว่าอ่านว่าพุนะคะพุพุมีพอพานผสมอยู่กับสระอุนะคะเราสะกดได้ว่าพอ อุ พุนะคะพออุพุ ต่อไป คำนี้คำว่าพุ่มนะคะมีพอพานผสมกับสระอุมอม้าและก็ไม้เอกนะคะไม้เอก สะกดได้ว่าพอ อุ มอ พุมไม้เอกพุ่มนะคะไม้เอกพุ่ม คำนี้อ่านว่าพุ่มนะคะ นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ต่อไปคำว่าพุทธ พุทธมีพอพานผสมอยู่กับสระอุและก็ดอเด็กนะคะเราสะกดได้ว่าพอ อุ ดอ พุทธนะคะ พุนะคะคำนี้อ่านพุ พุ่มแล้วก็พุทธนะคะนักเรียนสังเกตสระอุนะคะยังมีรูปสระอุเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะไม่มีตัวสะกดหรือมีตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำที่ไม่มีตัวสะกดคำนี้คือภูนะคะภู ภูมีพอพาน ผสมกับสระอูนะคะเราสะกดว่าพออู ภูนะคะพออูภูต่อไปคำที่มีตัวสะกดคำนี้คือคำว่าพูนนะคะพูนมีพอพานผสมอยู่กับสระอูแล้วก็นอหนูนะคะเราสะกดได้ว่าพออูนอพูนนะคะพออูนอพูน ต่อไปคำนี้คำว่าพูดนะคะ มีพอพานผสมกับสระอูแล้วก็ดอเด็กนะคะเราสะกดได้ว่าพอ อูดอ พูดนะคะพออูดอพูด เป็นไงคะนักเรียนอ่านได้บ้างไหมคะฝึกนะคะนักเรียนต้องฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะนักเรียนจะได้อ่านหนังสือเก่งๆมาดูคำต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูคำที่ไม่มีตัวสะกดคำนี้นะคะคือคำว่าเข คำว่าเขมีขอไข่ผสมอยู่กับสระเอนะคะสามารถสะกดได้ว่าขอเอ เขนะคะอ่านว่าเข ต่อไปสระเอมีตัวสะกดคำนี้คือคำว่าเขนนะคะมีขอไข่ผสมกับสระเอและนอหนูนะคะสามารถสะกดได้ว่าขอเอ นอเขน ต่อไปคำว่าเขกมีขอไข่ผสมกับสระเอและกอไก่นะคะสามารถสะกดได้ว่าขอเอกอเขกนะคะทวนอีกครั้งนะคะเข เขน แล้วก็เขกนะคะ รูปสระเอยังคงรูปเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่ผสมด้วยสระแอแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ คำนี้คือคำว่าแบ บอใบไม้ผสมกับสระแอ สามารถสะกดได้ว่าบอแอแบนะคะ ต่อไปมีคำที่มีตัวสะกดคำว่าแบน บอใบไม้ผสมสระแอ แล้วก็นอหนูนะคะ อ่านว่าบอแอนอแบน ต่อไปคำว่าแบก มีบอใบไม้ผสมสระแอและกอไก่นะคะ อ่านว่าบอแอกอแบกนะคะ ต่อไปคำว่าโข ไม่มีตัวสะกดนะคะ มีขอไข่ผสมกับสระโอ สะกดได้ว่าขอโอ โขนะคะ ต่อไปโขน คำนี้มีตัวสะกดนะคะ นอหนูเป็นตัวสะกด มีขอไข่ผสมสระโอและนอหนู สามารถอ่านได้ว่าหรือสะกดได้ว่าขอโอนอโขน คำต่อไปโขกนะคะ ขอไข่ผสมกับสระโอและกอไก่ อ่านว่าขอโอกอโขกนะคะ ต่อไปเป็นคำที่ผสมด้วยสระเอียนะคะ คำแรกเสีย เสียมีสอเสือผสมสระเอีย เราอ่านว่าสอเอียเสียนะคะ ต่อไปเสียง มีสอเสือผสมสระเอียและงองู เราอ่านว่าสอเอียงอเสียงนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าเสียดนะคะ มีสอเสือผสมสระเอียและดอเด็กนะคะ เราอ่านว่าสอเอียดอเสียดนะคะ ทบทวนใหม่นะคะ เสีย เสียง เสียดนะคะ เป็นสระเอีย นักเรียนสังเกตนะคะ สระเอีย ถึงแม้จะมีตัวสะกด แต่สระเอียก็ยังคงอยู่ในรูปเดิมนะคะ ต่อไปเราไปดูคำต่อไปนะคะ ต่อไปคำว่าทอ มีทอทหารผสมกับสระอ อ่านว่าทออทอนะคะ ต่อไปคำว่าทอง มีทอทหารผสมสระอและงองู อ่านว่าทอองอทอง ต่อไปคำว่าทอดมีทอทหารผสมสระอและดอเด็กนะคะเราสะกดได้ว่าทออดอทอดอ่านว่าทอดนะคะ อ่ะทบทวนอีกครั้งนะคะทอทอง ทอดนะคะสระอคงรูปเหมือนเดิมนะคะ อ้าวคราวนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนสังเกตสระให้ดีๆนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะ เรามาดูกลุ่มแรกนะคะคำแรกคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะคำนี้อ่านว่าเกะนะคะคำว่าเกะเกะก็คือกอไก่ผสมกับสระเอะนะคะนี่คือรูปสระเอะนะคะนักเรียนอันนี้รูปสระเอะนักเรียนจำให้ได้นะคะ เราก็จะสะกดได้ว่ากอ เอะ เกะนะคะอ่านว่าเกะนะคะ ต่อไปมาดูคำที่ผสมด้วยสระเอะเหมือนกันแต่มีตัวสะกดนะคะคำที่มีตัวสะกดคำนี้คือคำว่าเก็บนะคะ มีกอไก่ผสมสระเอะและบอใบไม้นะคะเราสามารถสะกดได้ว่ากอเอะบอเก็บนะคะ อ่าคำนี้นะคะอ่านว่าเก็บนะคะนักเรียนสังเกตรูป สระไหมคะรูปสระ จากเดิมทีมันมีรูปสระเอ ฝั่งนี้นะคะสระเอกับสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะใช่ไหมคะแต่เมื่อมันมีตัวสะกดปุ๊บมัน สระอะมันหายไปเหลืออยู่แค่สระเอแล้วสระเอก็กลายเป็นสระอะก็กลายเป็นไม้ไต่ขูนั่นเองนะคะแบบนี้เราเรียกว่าสระเปลี่ยนรูปนะคะนักเรียนไม่คงรูปเหมือนเดิมนะคะ อ่าเราลองไปดูตัวอย่างอื่นกันบ้างนะคะ คำที่ไม่มีตัวสะกดตัวนี้คือโต๊ะนะคะเป็นตอเต่าผสมกับสระโอนะคะนี่คือสระโอนะคะนักเรียนจำรูปสระโอให้ได้นะคะสระโอแล้วก็ไม้ตรีนะคะไม้ตรี เราสะกดได้ว่าตอ โอโตไม้ตรีโต๊ะนะคะอ่านว่าโต๊ะนะคะ ต่อไปคราวนี้ขวามือนะคะคำที่มีตัวสะกด คำนี้คือคำว่าตก นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ คำว่าตกเนี่ยมันมีตอเต่าผสมกับสระโอและกอไก่นะคะ เราสามารถสะกดได้ว่าตอโอกอ ตกนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าอะไรหายไป สระโอนั่นเองนะคะสระโอตัวนี้มันหายไปจากตรงนี้นะคะไม่มีแล้วนะคะ นี่หมายความว่า จากรูปสระโอพอมีตัวสะกดมันสระมันหายไปนะคะมันหายไปนี่ก็แสดงว่าสระตัวนี้มันมีการเปลี่ยนรูปได้เมื่อมีตัวสะกดนั่นเองนะคะนักเรียน เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะคำที่ไม่มีตัวสะกดคำนี้คือคำว่าเจอ เจอคือจอจานผสมกับสระเออนะคะนี่คือรูปสระเออนะคะนักเรียน เราสามารถสะกดได้ว่าจอเออเจอนะคะจอเออเจออ่านว่าเจอ ต่อไปเมื่อเรา เขียนคำสระเออแล้วมีตัวสะกดมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นักเรียนมาดูนะคะคำนี้คือคำว่าเจิมนะเจิม คำว่าเจิมก็คือจอจานผสมอยู่กับสระเออและมอม้าเอ๊ะนักเรียนสังเกตสระเออไหมคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไง เราสามารถสะกดคำนี้ได้ว่าจอเออมอเจิมนะคะอ่านว่าเจิม นักเรียนสังเกตรูปสระนะคะสีแดงที่ครูเขียนไว้นักเรียนจะเห็นว่าเดิมทีถ้าไม่มีตัวสะกดรูปสระเออคือมี เอ อยู่ข้างหน้าและออ่างอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะนี่คือสระเออเมื่อไม่มีตัวสะกดแต่เมื่อมันมีตัวสะกดปุ๊บออ่างตัวนี้นะคะออ่างตัวนี้มันจะหายไปแล้วมันก็กลายเป็นสระอิอยู่ข้างบนนะคะ นะคะนี่ก็แสดงว่าสระเออตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนรูปได้เมื่อมันมีตัวสะกดใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ จากที่ครูสอนไป นะนักเรียนก็จะสามารถเห็นได้ว่าสระเนี่ยรูปสระบางรูปมันจะคงที่เมื่อมีตัวสะกดนะจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็แล้วแต่มันก็จะคงรูปเหมือนเดิมอยู่นะคะแต่จะมีสระบางรูปนะคะเมื่อมันมีตัวสะกดเข้ามามันจะทำให้รูปของสระนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะคะนักเรียนก็ จะได้เรียนรายละเอียดในครั้งต่อไปนะคะซึ่งในครั้งหน้าเนี่ยนักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ สระคงรูปและสระเปลี่ยนรูปนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทดลองทำกันนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดของครูเนี่ยจะเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษานะคะ เล่มนี้เลยนะคะ นักเรียนเล่มนี้นะคะ อ่า ทักษะภาษาอยู่หน้า สิบแปด นะคะ นักเรียน อ่า มีทักษะภาษาอยู่ในหน้า สิบแปด แบบฝึกหัดข้อที่สามนะคะ ฝึกการใช้ภาษา คำสั่งก็คือหาคำที่มีเสียงสระตามที่กำหนดนะคะ เขาให้รูปสระมา นักเรียนสังเกตดูนะคะ เขาให้รูปสระนักเรียนมานะคะ ให้รูปสระนักเรียนมา แล้วเนี่ยให้นักเรียนหาคำที่ไม่มีตัวสะกดนะ ผสมด้วยสระเหล่านี้นะคะ แล้วก็คำที่มีตัวสะกดที่ผสมอยู่กับสระที่เขาให้มานะคะ เราลองมาทำกันสักคำหนึ่งนะคะ ลองมาดูสักสระหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่าง แล้วที่เหลือคุณครูก็จะให้นักเรียนทำเอง เพราะเมื่อกี้เนี่ยนักเรียนก็เห็นฝึกอ่านจากที่คุณครูสอนไปก็เยอะแล้วนะคะ เราลองมาดูนะคะ อ่า ลองดูอันแรกเลยนะคะ สระแอ สระแอ ไม่มีตัวสะกดนะคะ มันจะมีให้เขียนสองคำนะคะ ที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ จะมีให้เขียนสองคำนี่ไม่มีตัวสะกดนะ แล้วก็มีตัวสะกดก็จะมีให้เขียนสองคำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดู อ่า อย่างละสองนะ มาลองตัวอย่างสระแอ ไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะ อ่า ยกตัวอย่างคำแรก คำว่าอะไรคะนักเรียนอ่านออกไหม คำว่าแข ขอไข่ผสมสระแอนะคะ ขอแอ แขนะคะ อ่า หรือลองสักอีกตัวอย่างหนึ่ง ไม่มีตัวสะกดคำนี้นะคะ กอแอแก ไม้เอก แก่นะคะ ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็เขียนแบบนี้นะคะ นักเรียนหาคำอื่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาเหมือนคุณครู คราวนี้มาดูคำที่ผสมสระแอ <coughs> แบบมีตัวสะกดบ้างนะคะ สระแอแบบมีตัวสะกด อ่า ลองดูนะคะ คำแรก อ่า กอแองอ แกง มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อไป ตอแอมอแตมไม้โท แต้มนะคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกด เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย นักเรียนเพียงแค่หาคำมาเติมลงไปนะคะ ให้ตรงกับสระนั่นเองนะคะ แต่สังเกตสระให้ดีๆ นักเรียนต้องระมัดระวังนะคะ สระบางสระเมื่อมีตัวสะกดแล้วมันจะเปลี่ยนรูปนะคะ ยกตัวอย่างสระเอ สระโอ แล้วก็สระเออ นักเรียนลองดูนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือว่านักเรียนหาไม่ได้เนี่ย นักเรียนลองย้อนไปดูตัวอย่างที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ก็ได้นะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย